ครับ สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเป็น Toyota Corolla Altis ครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก อี นะครับ เป็นตัว ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ ประหยัดนะฮะ ปี สองพันสิบสอง เป็นสีดำนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ เรทไมล์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ เช็คศูนย์ซ่อมศูนย์ตลอดนะครับผม รถได้หน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมสีเดิมโรงงานนะครับ สีดำสวยๆเลยนะครับผมมาดูตัวรถช้าๆชัดๆนะครับ ตัวนี้ก็มา ไฟหน้าของ Toyota นะครับ เดิมๆเลยนะฮะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับผมมาให้เลยนะครับ อ่ารถโดยรวมดูดีมีเสน่ห์ครับผม รถ อ่าพร้อมใช้เลยนะฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะฮะ สมบูรณ์นะ ระบบแก๊สก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มาพร้อมกับแม็กศูนย์นะครับผม แม็กศูนย์ขอบสิบห้ายาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง สี่เส้นเลยนะครับ นี่ยาง สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นของ Bridgestone ดอกยางก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะครับผม ดอกยางเหลือเยอะมากนะครับ ซื้อไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับ สี่เส้นเลยนะฮะ กระจกไฟเลี้ยวฮะมีให้นะครับ ตัว รถได้บางเดิมอยู่นะครับ สีเดิมทั้งคันครับ ตัวนี้ ก็มีริ้วรอยนะครับ เพราะว่าเป็นสีเดิมนะ ก็รอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับผม นี่ครับ ฝั่งด้านซ้ายตัวรถนะครับ นี่นะกระจกไฟเลี้ยวมีให้นะครับผมสวยๆเลย ภาษีไม่ขาดนะ สิบแปด กันยา หกเจ็ด นะครับผม ซี เอ็น จี เพิ่งตรวจสภาพมานะฮะ กระจกโตโยต้านะครับผม กระจกสวยนะ ไม่มีริ้วรอยนะครับผม หลังคาสวยๆเงาๆเลยนะครับ บางเดิมครับผม คิ้วกันศาสตร์เป็นของโตโยต้าแท้ครับผม สี่อันเลยนะครับผม มีให้ครบเลยนะฮะ แก้ม นะ ฝั่งด้านซ้ายตัวรถนะครับผม ประตูหน้าซ้ายครับผม สีเงามากสวยมากนะครับ เดิมๆเลยนะครับ บางๆนะครับ รถสวยครับดูดีเลยนะฮะ ปี สองพันสิบสอง ครับผม หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี โรงงานสีดำนะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับผม โลโก้ หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี Toyota แล้วก็ Corolla Altis นะ อยู่ครบเลยนะ ทะเบียนคอระฆัง อ่า หอหีบ หกหนึ่งหกสี่ กรุงเทพมหานครตรงโหมดเลยนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ไฟทับทิมครับ มีให้ครบเลยนะครับ สีสันเต็มครับผม นี่นะครับ ดูดีมาก ดูดีมีเสน่ห์นะครับผม ใครที่กำลังมองหารถบ้านนะ หรือเป็นรถที่ต้องการวิ่ง อ่า ในเมืองหรือต่างจังหวัดก็ดีนะครับ เป็นรถ อ่า โต โตโยต้า Corolla Altis ซี เอ็น จี นี่เป็นรถที่ประหยัดมากๆนะ เฉลี่ยแล้วตกประมาณ แปดสิบถึง หนึ่งจุดสอง หรือโลละบาทประมาณนี้นะครับผม ก็จะค่อนข้างประหยัดนะครับผม ขับขี่ดีมากนะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะ นะครับ รถดูดีมีเสน่ห์นะ ซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ โอเคนะครับคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับผมกุญแจเป็นกุญแจรีโมทครับผมมีมาให้หนึ่งดอกนะครับนี่นะครับ กุญแจแท้ของ Toyota เลยนะครับรีโมทมีให้ครบเลยนะครับ อ่านะครับภายในสวยครับผม อันนี้อยู่ที่สองแสนห้านะครับไมล์ นะครับนี่นะครับไมล์สองแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับ เช็คศูนย์ซ่อมศูนย์ตลอดนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะอ่าเป็นหนังครับผม เป็นหนัง พี วี ซี ทั้งหมดเลยนะฮะ ภายในสะอาดครับผมทำความสะอาดเรียบร้อยนะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ หน้าหน้าซ้ายครับผม ฟิล์มเป็นฟิล์มลามิน่านะฮะ อ่าครับผมกระจกก็ระบบไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกติครับผมไม่มีอะไรเสียหายนะครับ พับไฟฟ้าครับ อ่าพับก็มาปกตินะครับผม ปรับปรับไฟฟ้าครับผม ขวาซ้ายนะฮะขึ้นลงนะครับ ฝั่งด้านเอ่อซ้ายของตัวรถนะครับผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมเทสให้ดูนะครับ ขวา ซ้ายฮะขึ้นฮะลงครับผมใช้ได้ปกติ นะฮะ พวงมาลัยสวยครับเป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านนะครับ พวงมาลัยโอเคเลยนะครับผม สภาพเดิมๆนะฮะภายในดูดีครับสวิตช์แก๊สครับใช้งานได้ปกตินะฮะผมพยางต่างๆก็อยู่ใน สวยๆเลยสภาพดีๆนะฮะเบาะไม่มีขาดครับผม พี วี ซี นะครับภายในดูดีครับผม เดิมทั้งลำฮะคันนี้คอนโซลก็มีริ้วรอยเล็กน้อยครับผมไม่มากเท่าไหร่ครับถือว่ายังโอเคอยู่ไม่เหนียวนะครับ ก็มีติดตรงนี้หน่อยนะขอบชอบแตกนะรุ่นนี้ก็ติดตรงนี้ไว้เพื่อความสวยงามเป็นสติกเกอร์ Kevlar นะครับผม สถานะต่างๆของตัว หน้าปัดก็ไม่มีอะไรโชว์นะฮะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะก็ปกติแต่ดัง นะครับวิทยุเป็นวิทยุเดิมนะครับผมเครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่นเดิมนะครับ หมดเลยนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ดูดีครับผมพรมเพดานต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับไม่มีรอยเลอะกาแฟนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ตอนหลังก็สวยครับผมก็ไม่มีขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชัดๆกันนะตอนหลังก็เป็นหนัง พี วี ซี นะครับผมสวยๆนะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้คู่หนึ่งนะครับ แผงประตูนะครับผมสวยๆนะครับ ภายในคันนี้ถือว่าดูดีมากครับผมพรมพยางต่างๆก็เป็นของโตโยต้านะครับ แผงประตูทุกบานคือสวยหมดนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับ นะฮะภายในโดยรวมนะฮะสวยๆเลยนะครับผม ใครใครที่กำลังมองหารถติดตั้งแก๊สนะฮะตัวนี้จะเป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะฮะประหยัดแล้วก็ค่อนข้างอึดถึกทนเลยนะฮะ ราคาไม่แพงครับผมตั้งไว้อยู่ที่ สิบเก้าเก้า นะครับผมไม่ถึง สองแสน นะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะ หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี นะครับมือเดียวป้ายแดงไมล์ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน เช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะฮะลูกค้าที่มองหารถยนต์นะฮะดีๆทนๆนะฮะอ่าซ่อมง่ายไม่จุกจิกนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Corolla Altis หน้าแบนนะฮะตัวนี้จะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับผมไฟหน้ายาวแล้วนะครับผมไฟท้ายเป็นแบบไฟท้ายขาวนะครับเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ก็สนใจดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะหรือ add ไลน์มานะครับผม ไอ ดี ไลน์เป็นอันเดียวกับเบอร์โทรนะครับหรือจะทักไปทางเพจก็ได้ครับ SM AUTO CAR นะครับผมสนใจนัดดูรถได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยที่บ้านผมนะใครใจร้อนก็โทรมาสอบถามได้เลย ศูนย์ หก ห้า แปด สอง แปด สอง ห้า ห้า เก้า นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันครับโอเคครับถัดมามาชมห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มจากหัวน็อตก่อนแล้วกันนะหัวน็อตเดิมนะครับผมไม่มีขยับนะครับผม ฝาท้ายเป็นของ Toyota ครับผมนี่นะครับผม เดิมหมดเลยนะครับ มุมฝั่งด้านซ้ายนะครับผมฝั่งด้านขวาตัวรถนะครับผมเดิมหมดเลยนะเม็ดอาร์คเด่นๆเลยนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีโรยนะครับฝั่งซ้ายครับผมเดิมๆนะฮะนี่นะตัวพรมสักหลาดของตัวด้านท้ายก็สวยๆครับผม ไม่มีริ้วรอยไม่ย่นนะครับผมก็สวยเลยนะภายในดูดีมากนะครับผมนี่นะฮะ ท้ายเดิมๆเลยฮะล้ออะไหล่นะสองพันสิบสองนะฮะตรงรุ่นเลยนะครับ ซิลิโคนเดิมจากโรงงานนะฮะเดิมๆเดิมหมดเลยนะครับ ถังแก๊สนะครับผมใช้ยาวๆเลยไม่หมดอายุนะครับโอเคนะครับ ดูดีครับผมมาชมประตูหลังซ้ายนะครับนี่ ประตูหลังซ้ายก็นี่ฮะสวยๆเลยนะฮะเป็นหนัง พี วี ซี นะฮะไม่มีริ้วรอยนะฮะ สวยๆสภาพดีนะฮะเบาะด้านหลังนี่ตึงๆเลยนะครับผมสะอาดสะอ้านเลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยเลอะ นะครับภายในก็สวยมากนะครับพรมเพดานนะสวยๆเลยขาวๆเลยนะครับ โอเค หน้าซ้ายครับผมนี่นะฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายครับสวยๆนะครับ นี่ครับผมเพจสองพันสิบสองครับเป็นสองพันสิบสองแท้เลยนะครับ เบาะนะครับผมสวยๆนะครับดูดีมากครับคอนโซลไม่มีเหนียวนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ใครหาอยู่มาเลยครับคันนี้ นะฮะหน้าหลังเดิมนะไม่มีชนนะครับ ซี เอ็น จี โรงงานนะฮะรถดูดีนะฮะ มีเสน่ห์มากๆนะครับผม รถสวยมากนะครับ สองพันสิบสอง หนึ่งจุดหก อี โอเคนะตอนนี้เรามาดูเครื่องยนต์กัน ครับถัดมาก็อยู่กับเครื่องยนต์นะฮะ Toyota Corolla Altis นะฮะ หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี โรงงาน สองพันสิบสอง นะครับผมสีดำสวยๆเลยนะฮะภายในห้องเครื่องต้องบอกว่าสวยมากนะครับผมอุปกรณ์ภายในต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล่องฟิวส์สายไฟนะฮะสายแก๊สต่างๆก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะฮะซื้อไปก็ใช้กันยาวๆเลยนะครับ ก็เป็นตัว หนึ่งจุดหก รหัสเครื่องยนต์ สาม แซด แซด นะฮะคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทนแก๊สเลยนะครับผมประหยัดมากๆนะฮะน้ำมันก็ดีแก๊สก็ได้นะครับผมโรงงานนะฮะ หัวฉีดทนๆเลยนะครับผมเริ่มจากหัวน็อตฝั่งด้านซ้ายนะครับ ฝั่งด้านขวาตัวรถนะฮะน็อตก็มีการขยับมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่มีชนนะฮะฝั่งแก้มแก้มด้านซ้ายครับผมเดิมๆไม่มีขันนะซุ้ม เดิมๆนะครับผม นี่นะฮะคานด้านหน้านะฮะนี่นะฮะ สาม อาร์ นะครับเลขสามนี่คืออยู่ชัดเลยนะฮะ นี่นะพลาสติกตรงนี้นะยังอยู่เลยคานหน้าเดิมนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีโรยนะฮะฝาหม้อน้ำใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ คานเดิมนะฮะสีออกดำๆออกด้านๆนิดนึงนะครับเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะครับผมเดิมทุกจุดนะครับผมมือเดียวนะครับ นี่นะครับซุ้มเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะฮะเด่นๆเลยนี่นะครับ อ่าน็อตฝั่งแก้มด้านซ้ายตัวรถนะครับผมนี่นะครับ นี่ฝากระโปรงนะครับผม สวยๆนะครับ อุปกรณ์หม้อต้มแก๊สครับผมสวยๆนะครับผมไม่มีรอยรั่วนะครับผมกรองแก๊สเปลี่ยนแล้วนะหัวฉีดต่างๆก็มีการล้างเช็ด มาแล้วปีกผีเสื้อล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะเครื่องไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะฮะแบตเตอรี่เป็นแบบแห้งนะครับ น้ำยา coolant นะของโตโยต้าสีแดงนะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ น้ำยาหม้อน้ำครับผม นี่นะเป็น coolant นะครับผมสีแดงเลยนะครับ เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ ดูแลอย่างดีฮะไม่ได้ใส่น้ำเปล่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ ออโต้นะครับตอนสตาร์ทก็จะเป็นระบบน้ำมันนะฮะพออุณหภูมิได้ที่ปุ๊บประมาณเจ็ดสิบองศาหรือเกินกว่านี้มันก็จะตัดเป็นแก๊สนะครับ อันนี้เสียงแต๊กๆนี่คือเขารอตัดเข้าระบบแก๊สนะครับผมพอร้อนได้ที่ปุ๊บก็จะเป็นระบบแก๊สเลยนะครับ อันนี้ตั้งเป็นออโต้ไว้นะครับผมนี่นะ นี่ฮะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะอันนี้เครื่องยนต์กำลังอยู่ในสถานะเย็นอยู่นะครับผม เนี่ยฮะเดินเรียบเลยอันนี้เป็นน้ำมันนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงปลายท่อกัน เสียงปลายท่อจะบ่งบอกถึงการทำงานของวาล์วนะครับวาล์วตัวนี้ไม่มียันนะครับผม นี่นะครับปลายท่อเป็นปลายท่อสแตนเลสของโตโยต้านะครับ จะเป็นช่วงเช้าสตาร์ทนี่น้ำหยดเลยนะฮะอันนี้ผมมีการขับเคลื่อนมาแล้วนะเครื่องยนต์ร้อนแล้วระดับหนึ่งนะครับผม นี่เดิมๆนะครับผมไม่มีปุ๊บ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 นะอันนี้คือเดินเรียบปกติครับ เดี๋ยวไปฟังรอบเครื่องภายเอาไปดูรอบเครื่องนะฮะอยู่ประมาณตอนนี้ เก้าร้อยรอบนะครับผมเกือบเกือบพันนะฮะเครื่องยนต์สถานะยังยังเย็นอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสถานะเครื่องยังเย็นอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรโชว์ครับผมปกตินะฮะอันนี้สถานะประตูนะฮะเปิดประตูอยู่แล้วก็ สถานะเบรกมือนะฮะอ่าลงเลยนะครับ ปิดประตูนะครับ test แอร์นะครับ แอร์มีมีมีสี่ speed ครับผม เปิดสี่เลยนะฮะเนี่ยสี่ speed ก็เย็นนะครับผมแอร์เย็นมากนะครับ เป็น ออติสนี่ต้องบอกว่าระบบเครื่องปรับอากาศตัวแอร์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานได้ดี แล้วก็เย็นค่อนข้างเร็วนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาด้วยนะฮะเนี่ยอันนี้ผมเปิดกระจกยังเย็นเลยนะครับ น้ำยาแอร์นะครับผม นี่นะฮะ ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับผมเป็นแบบสี่ speed นะครับ เบรกมือนะฮะดึงนิดเดียวปุ๊บล็อกเลยนะครับผมนี่ระบบ ช่องวางแก้วต่างๆนะครับผมก็ ใช้งานได้ปกตินะครับผม power outlet นะครับผมนี่นะมีให้ครบนะไม่มีหายนะครับ ตรงนี้ก็สามารถสไลด์ได้นะครับผมมีที่เก็บของนะสองช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองนะครับผม โดยรวมถือว่าน่าใช้ครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูนะฮะอันนี้จะเป็นตัวนี่ครับ ตอนนี้สถานะยังเป็นเอ่อน้ำมันอยู่นะฮะพอเราเบิ้ลปุ๊บแก๊สนะฮะฝั่งนี้ก็จะดับไปนะครับผม เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้สถานะเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่ก็ยังไม่สามารถตัดเป็นแก๊สได้นะแต่ใช้ได้สองระบบ แต่ถ้าเราจะปิดอ่าได้แล้วนะครับ นะแก๊สนะครับผมปกตินะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เครื่องเย็นนะพอมันร้อนปุ๊บก็จะนิ่งเลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดเป็นน้ำมันนะครับผมกดปุ่มเป็นน้ำมันได้เลยอ่านะครับ นี่ฮะใช้งานง่ายครับผม อันนี้เป็นน้ำมันนะครับ ใช้ได้ปกติ นี่เป็นแก๊ส อ่านี่เป็นน้ำมันนะ อันนี้คือระบบแก๊สตัดตัดออกเลยนะครับผมนี่นะครับ เดินเรียบปกติ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูเสียงเครื่องยนต์อีกที นะฮะอันนี้เป็นระบบน้ำมันเครื่องก็จะเดินเรียบนิ่งขึ้นนะ หัวฉีดก็จะมีเสียงกว่านะครับอันนี้จะเป็นหัวฉีดระบบน้ำมันนะครับ ตัวพัดลมก็ทำงานปกตินะฮะ ก็ลมแรงดี speed โอเคเลยแอร์เย็นเลยนะนี่นะครับ ตัวนี้ ท่อน้ำยาแอร์นะครับผมเป็นคราบน้ำเลย โอเคนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่อง อืม ก็ลองดูว่าใครที่สนใจนะฮะ Toyota Corolla Altis นะฮะ ซี เอ็น จี โรงงานนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี เป็นตัวรองท็อปนะ มือเดียวป้ายแดงนะฮะ สองพันสิบสอง จดทะเบียน สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์ สองแสนห้าหมื่น นะครับ เป็นสีดำนะ รถสวยหน้าหลังเดิมไม่เคยชนเลยนะครับผม ได้บอดี้เดิมทั้งหมด ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นเลยนะ ซื้อไปก็ใช้ยาวๆเลยนะฮะ คุ้มๆเลยนะครับสนใจนะดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับผมยังไงก็ผมขอฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจหารถสวยๆดีๆอย่างนี้ด้วยกันนะครับยังไงวันนี้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ